ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านคุณยายสายทองและคุณหมอทุกท่านนะคะ ตลอดทั้งประชาชนทุกท่านทุกท่านค่ะ
เปิดไมค์ไหม
คือ
ใกล้ๆพูดใกล้ๆใกล้ๆไมค์ใกล้
พูดใกล้ๆไมค์
ใช่ไหม ค่ะ
ๆเออ
คือฉันแต่ก่อนเนาะมีโรคประจำตัวเบาหวานไขมันความดันค่ะ ทีนี้มีโรคแทรกซ้อนอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเนื้องอกในไตค่ะซ้ำร้ายก็มีเม็ดเลือดพองตัวเป็นเนื้องอกอีกทีนึง ก็ป่วยอาการหนักอะค่ะ คุณหมอที่โรงพยาบาลบ้านเราเนาะส่งไปเพชร ทีนี้เพชรก็ส่งไปราชวิถีค่ะ ไปรอการผ่าตัดที่แรกคุณหมอว่าจะผ่าตัดให้นะคะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นช่วงนั้นเนาะเลือดไม่พอคือเลือดที่เข้าตัวดิฉันนะคะ มันไม่มีกรุ๊ปเลือดมันหายากค่ะ ได้เลือดมาแค่สี่ถุงไม่พอในการผ่าตัด ก็เลยชะลอไปก่อน ทีนี้กลับมาบ้าน คุณยายสายทองแนะนำให้กินยาโสมกินยาโสมนี่นะคะ ก็เลยลองดู ก็มากินกินไปหมดสี่ขวดค่ะ ทีนี้กลับไปราชวิถีอีก คุณหมอตรวจว่าไม่พบแล้ว
อื
ยุบไปแล้วค่ะเนื้องอกในไตยุบไปแล้วค่ะ
ม อ
ดีใจมากเลยค่ะ
ืม อืมค่ะขอเสียงปรบมือให้กับตังเจงเราหน่อยค่ะโอ้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
แล้วนานหรือยังคะนานหรือยัง
ปีห้าสี่
ก็ได้สี่ปีห้าปีแล้วล่ะค่ะ
สี่ปีห้าปีแล้วตอนนี้ยังทานอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วค่ะ
อืมดีแล้วหายแล้วหายแล้วหายแล้วไม่ทาน
คือไปตรวจไปตรวจทุกปีแล้วก็คุณหมอตรวจว่าไม่เจอแล้วค่ะ
จะไม่เจอแล้วใช่ไหมคะ
บอกว่าตรงที่มันงอกมันยุบยุบไป
อ๋อค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่า ถ้าอยู่ได้อย่างนี้ก็จะไม่ผ่าตัดให้
อ๋อค่ะ โอเค
ขอให้
ค่ะบริษัทได้จ้างไหมคะให้พูด
ไม่ได้จ้างเลยค่ะคือมาพูดด้วยใจจริง
ค่ะได้เตรียมมาไหมคะ บริษัทได้เตรียมมาให้พูดไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่พูดเอาใส่ไมค์ค่ะพูดพูดออกมาอยากแชร์ประสบการณ์
ครับ